สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฟย์กำลังทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิว ตุ๊กตาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวกันเลยนะคะ นี่คือตุ๊กตาของเราบ้านเรา อึ๊บ ตุ๊กตาตัวที่หนึ่งก็คือแมว แมวแมวหนูชื่อ แมวแมวครับหนูชื่อแมวแมวค่ะ ตัวที่สองก็คือเป็นแมวอีกแล้วแมวขนนุ่มมากเลย อันนี้คือกระต่าย อันนี้คือหมา คือแมว หมี อันนี้คือน่ารักมาก หนูเป็นหมีค่ะ กระต่าย อันนี้กระต่าย ก็พวกนี้ก็คือม้าคือคิตตี้ ม้า แล้วก็ ปลาโลมา เป็ด แมว ก็ หมีอีก ก็ตัวนี้จับฉลากได้นะคะ อยู่โรงเรียน อันนี้ก็เป็นหมีเหมือนกัน นี่เป็น หมี นี่เป็นเสือ เป็นหมา นี่เป็นหมี อันนี้เป็นกระต่าย นี่เป็นหนู เป็นเป็ด โอ้ยอันนี้เป็นคิตตี้ นี่คือห้องแอร์ นี่คือหมา นี่คือหมอน จบแล้ว บ๊ายบาย